สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสู่ช่องข้าวแบบใจที่กันนะ ตอนนี้ก็มีข่าวนะครับหนาหูนะ ว่า ปล่อยกระแสกันน่าดูเลยครับว่านายช่างใหญ่จะหนี เขาจะหนีไปไหน นะครับ ก็ปล่อยข่าวกันไปเรื่อยเปื่อยนะที นะครับ ไปเปื่อยเลย เขาจะหนีไปไหน นี่นะครับโซเชียลสิ มันไม่ได้มีความน่าเชื่อถืออะไรเลยนะครับโซเชียลผมบอก เอฟ ซี เลยครับว่า ไม่ได้มีความน่าเชื่อถืออะไรเลย ไปเล่นข่าวกันไปปล่อยข่าวกันนะครับนะเลอะเทอะ นะครับ เขาก็อยู่ของเขานะครับ เอฟ ซี นะครับ เพียงให้เขาปิดวาจาเขาไม่ได้หนีไปไหนหรอกครับท่าน นี่ก็คือกระแสโซเชียล คนที่มันไม่ชอบก็จะมักจะพูดแบบนี้ครับสร้างแต่ประเด็น หาคนดูนะครับ แล้วก็ เกาะกับ เกาะกับสื่อนะ ให้สื่อเอาไปเล่นนะครับแต่ตอนที่เป็นข้อมูลผิดๆแบบนี้ครับนะ แบบนี้มันเสี่ยงนะครับนะเสี่ยงที่จะถูกฟ้องได้นะครับผมบอก เอฟ ซี เลยนะ คนที่ทำข่าวแบบนี้นะครับ ระวังช่างใหญ่จะฟ้องเอานะครับนะ เพราะฉะนั้นพูดจาอะไรก็ให้ระวังนิดนึง ฝากด้วยนะครับฝั่งตรงข้ามนะ ที่ชอบปล่อยข่าวอะไรผมฟังแล้วผมก็ ไม่ชอบอะนะครับ ผมไม่ชอบเลย ที่เล่นโซเชียลแบบนี้นะครับเอามาโจมตีกันแบบนี้ซึ่งผมดูแล้วเนี่ยนี่คือ นี่คือคนที่มันพยายามที่จะสร้างประเด็นสร้างคอนเทนต์ ต่างๆนานา นะครับนี่นะครับคือโซเชียล นะครับ มัน ผมดูแล้วมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรให้สังคมเลยนะครับ นะครับ เสพสื่อ เอฟ ซี ก็เสพสื่อยังมีสติด้วยนะครับ ไอ้พวกสื่อ YouTube ฝั่งนู้นอย่าไปดูครับ อย่าไปให้ค่าเขานะครับนะอย่าไปให้ค่าช่องที่มัน พยายามสร้างเรื่องดราม่าพยายามสร้างเรื่องประเด็นขึ้นมา หลอกลวง เอฟ ซี ไปวันๆนะครับหลอกลวง เอฟ ซี ไปวันๆอย่าไปดูอย่าไปให้ค่าเลยนะครับผมบอก เอฟ ซี เลยว่าอย่าไปให้ค่า เพราะว่าผมดูแล้วมันมันไม่ได้มีประโยชน์มันไม่ได้มีสาระอะไรเลยที่เขาจะต้องหนี และมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาต้องหนีนะครับ นะครับ ผมเห็นเล่นกัน นะ คลิปนี้ก็ขอออกมาพูดนิดนึงนะครับนะเพราะว่า ผมนะครับ ทนดูพฤติกรรมแบบนี้ของคนเหล่านี้ไม่ได้ผมก็เลยต้องออกมานั่งพูดนิดนึง นะครับประเด็นที่จะหนีกันอะไรกันเนี่ยนะครับมันไร้สาระนะครับ เขาสู้มาขนาดนี้แล้วนะ นะครับ นะครับ เดี๋ยวก็ปล่อยข่าวว่าผมทิ้งบ้างอะนะทิ้งป้าบ้างแหละปล่อยข่าวอย่างนู้นบ้างอะคือปล่อยข่าวต่างๆนานา เพื่อให้เป็นประเด็นนะครับ เพื่อให้เป็นประเด็นเพื่อให้เป็น คอนเทนต์เล่นกันเอาไปเล่นกันต่อ นะครับซึ่งเพราะฉะนั้นที่ครับผมผมประกาศตรงนี้เลยว่า นายช่างผมไม่หนีไปไหนนะครับนะไม่ต้องไปสนใจครับนะ นะครับคนมันก็พูดกันไปเรื่อยเปื่อย นะครับทั้ง ทั้งเรื่องที่ใส่ร้ายโกหก สังคมนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากถึงด้วยนะครับนายช่างผมไม่หนีไปไหนแล้วครับนะ เพราะฉะนั้นก็ อย่าไปทำประเด็นอย่าไปสร้างคอนเทนต์อะไรที่มัน ดูแล้วมันไม่เข้าลูกตา นะครับดูแล้วมันไม่เข้าลูกตา นะผมนะครับ ก็เป็นคนหนึ่งที่ เห็นพฤติกรรมต่างๆของฝั่งตรงข้าม ถึงผมจะไม่ได้ฟาดแต่ผมก็ได้เห็น นะเห็นพฤติกรรมต่างๆมากมายที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันแต่ละวันของโซเชียล พวกคุณก็ไปเกาะกับเขาไปเกาะกระแสเขาไปหากินกับเขา นะครับและยังไปย่ำยีเขา ผมอยากรู้ว่าจิตใจของพวกคุณเนี่ยทำเพื่ออะไรทำทำด้วยอะไร ย่ำยีคนที่ เขา ไม่ให้ค่า นะครับ นะ ย่ำยีคนที่เขาไม่ให้ค่าพวกคุณ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมผมผมเห็นแล้วผมทนพฤติกรรมเหล่านี้ไม่ได้นะครับคลิปนี้ผมก็เลยออกมานั่งพูดว่า เอฟ ซี อย่าไปดู อย่าไปติดตามเลย กดยกเลิกได้กดยกเลิกเลยนะครับ นะครับ เพราะว่าคนกลุ่มนี้เข้ามาเพื่อผลประโยชน์นะ มาพูดถึงเขามาใส่ร้ายเขามากล่าวหาเขาเพื่อหาคอนเทนต์ให้กับคนที่ไม่ชอบ นะครับ คุณลองคิดดูแล้วว่าถ้าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นกับครอบครัวคุณ พวกคุณจะรู้สึกยังไง นะครับพวกคุณจะรู้สึกกันอย่างไร ผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่ผมเชื่อมั่น และยังยึดหลักยึดยึดหลักอุดมการณ์ของผมเนี่ย นะครับมาตลอด นะครับ ว่า นายใหญ่นายช่างผมก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ส่วนใครจะมองยังไงผมไม่สน นะ อุดมการณ์ของเราหนักแน่นอยู่แล้ว อุดมการณ์ของเรา ยังเหมือนเดิม นะครับเพราะฉะนั้นผมเห็นพฤติกรรมที่ออกมาโจมตีเขา คือตอนนี้แผนเขาก็คืออยากจะให้นายช่างเนี่ยช่างใหญ่เราเนี่ยออกมาตอบโต้นะครับ แต่ ให้คุณทำยังไงเขาก็ไม่ออกมาตอบโต้พวกคุณหรอก นะครับผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับหน้าที่เล่าข่าว ก็เลยออกมาเล่าข่าววิเคราะห์นะครับให้กับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับได้เข้าใจถึงแผนการของเขา เพื่อล่อลุงให้ลุงออกมาตอบโต้เพื่อล่อนายช่างให้นายช่างมาตอบโต้ นะครับ ก็เลยอยากออกมาแฉพฤติกรรมเหล่านี้ ให้กับ เอฟ ซี ได้เข้าใจ แล้วทัน ทันเหตุการณ์ นะครับ ทันเหตุการณ์คนเหล่านี้นะครับ อย่าไปดูครับ อะไรที่เราดูแล้วเราไม่สบายใจอย่าไปดูนะครับ อย่าไปดูเลยไม่ต้องไปดูเลยดีกว่าดีที่สุดเชื่อผมนะครับ นะ นะผมก็ฝากให้ฟรีนะครับพิจารณา บุคคลกลุ่มนี้ด้วยที่พยายามโจมตี หาคอนเทนต์ นะครับว่านายช่างจะหลบหนีบ้างอะไรบ้างนะครับ พวกนี้เสื่อม ใจเสื่อมไม่ว่าสมองก็เสื่อมด้วยนะครับ นะก็ฝากให้คิดพิจารณา นะครับ นายช่างผมก็ยังยืนยันการันตีว่านายช่างผมเนี่ย ไม่ได้หนีไปไหน นะครับก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ แผนการของเขาคืออยากให้นายช่างออกมาตอบโต้นะครับ แล้วก็จะเอาคลิปนั่นแหละ ไปให้สื่อบ้างไปฟ้องคนนู้นบ้างไปฟ้องคนนี้บ้างนี่คือแผนการของพวกมัน ระยำตำบอลของคนนะครับ นะ เพราะฉะนั้นนะครับอย่าไปให้ค่าอย่าไปดูนะครับนะก็ฝากทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้กัน ผมยังเป็นผมคนเดิมนะครับย้ำนะครับ ผมก็ยังเป็นผมคนเดิม ที่เชื่อมั่นในในตัวนายช่าง นะครับว่านายช่างของเราเนี่ยนะครับไม่มีความคิด แบบนั้น อยู่ในหัวสมองเลยนะครับ นะ ก็ฝากทุกท่านนะครับ นะฝากด้วยครับสินค้านะครับของบริษัทบนโอมครีมเซรั่มเจลหน้าเจลน้ำอาหารเสริมกาแฟโกโก้กันแดดสบู่ และสินค้าอีกมากมายนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคน สู้ไปด้วยกันครับนะสิ่งไหนที่ดูแล้วไม่สบายใจ ก็อย่าไปดู ไอ้สิ่งไหนที่ดูแล้วสบายใจดูไป นะครับคลิปนี้ก็ฝากให้คิดแง่คิดนะครับ ให้ฟรีทุกท่านได้เข้าใจกัน นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพจนะครับเพจค่อยบอกเจ้าแล้ว นะครับช่องจริง เขียนว่าค่อยบอกเจ้าแล้วช่องจริงนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับผู้ติดตามแค่ยี่สิบคนนะครับ สวัสดีครับ